สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับผมนักตกปลาพาแซบ วันนี้ผมจะออกมาตกปลาหมอ หมอเทศ หมอไทย หมออะไรก็ว่ากันไป ด้วยเหยื่อกุ้งนะครับทุกคน อันนี้เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมตกอยู่บ่อฝั่งนู้น อันนั้นตัวไม่อ้วนเท่าไหร่ อาทิตย์นี้ย้ายบ่อ บ่อนี้ก็จะมีปลาตะเพียนมาแทรกแซงด้วย กุ้งแช่แข็ง ตอนนี้ก็ไม่แข็งแล้ว น้ำแข็งละลายหมดแล้ว บ่อนี้ปลาจะไซส์สวยครับผม รู้สึกว่าปลามันจะตัวอ้วนกว่า แต่ส่วนมากมันจะมีปลาหมอไทยมาก่อกวน หมอไทยเยอะ แล้วก็มีปลาตะเพียนที่แกปล่อย เจ้าของบ่อเขาปล่อยปลาตะเพียนไว้นะ มาลุ้นกันครับผม ผมจะเจอปลาอะไรตัวแรก แหกหมานพี่น้อง เหยื่อกุ้งครับผม หลังจากผมเอาลำอ่อยไว้แล้ว มาเบิ่งครับผม มื้อนี้ผมสิเจอปลา เอาลงไปกินเลยครับผม ลงไปกินเลย ปลาอะไร โอ้ย <laughs> วัดวืด โอ้ยเนาะ เสียฟอร์มมากเลยวัดวืด น่าจะเป็นปลาหมอไทยหรือเปล่าผมว่า วัดไม่โดน ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่มันจะวัดติดไปแล้วนะ จากประสบการณ์ มาลุ้นใหม่ครับผม ปลาตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไร หมอเทศ หมอไทย ปลาตะเพียน หรือว่าจะเป็นปลาช่อน เอาโดนแล้ว เอาหลุด อะไรนะ คน วัดโดนแล้วมันหลุดเฉยเลย โอ้ย อะไรกันนี่ สองครั้งติดนะครับผมนี่ โอ้ วัดติดแล้วนะเมื่อกี้นี่ แต่ไม่ตึงมือเท่าไหร่ น่าจะเป็นปลาหมอไทยผมว่านะ เอาใหม่ เอาใหม่ พลาดไปสองทีแล้ว บรรยากาศดีครับผมวันนี้ ลมเย็นสบาย วันนี้นั่งเก้าอี้ด้วยครับผม แต่ไม่ได้เอาที่วางคันมา ขี้เกียจถือ อ่อยเหยื่อเข้าไป อ่อยเอาลำอ่อย น่าจะเป็นปลาหมอไทยแหละเข้ามากินลำผมว่า บ่อนี้เยอะด้วยปลาหมอไทย แต่ก็มีปลาตะเพียน แต่นานๆจะเข้ามาที หมอเทศจะไซส์สวยอยู่บ่นี้นะ เรามาลุ้นปลาตัวแรกกันครับผม เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้ปลาตัวแรก ปลาอะไรเนี่ย ลมก็ดีดีพี่น้องเอ้ย ลมวีวีวี ตัวแรกก็มายากเสมอ เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้ว วืดดีบ่ มันกินคักๆ ก่อน มันลักอมเหยื่อละบ่นี่ จั่งใด ลมแฮงหลายผมก็ตาลายนำทุ่นบัดนี้ ลุ้นกันครับผม อมละมั้ง โอ้ อีหยังวะ พี่น้องเอ้ย มันสิได้จักเทื่อบ่นี่ ว่าแม่นๆ แหละเนี่ย <laughs> นึกว่าใช่แล้ว แต่ไม่ใช่ โอ้ยเนาะ สิบ่ติดจักเทื่อบ่นั่น มันเขินกล้องบ่ ปลามันอยากอายกล้องคือใดบ่พี่น้อง หรือว่ามันเป็นปลาตัวน้อย มันเลยวัดบ่โดน เออ โดนแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดำปืดบาด ปลาหมอไทย โอ้ย ว่าอยู่ปลาอีหยังคือวัดบ่ถืกจักเทื่อ เจอปลาเข็งบัดนี้ เออ เอาเข้าไป เออ ดีมันบ่อมเหยื่อ บ่อมเบ็ด ปลดง่ายอยู่ เนี่ย แล้วเบิ่ง ปลาเข็งปล่อย ข้อยสิเอาหมอเทศ หรือปลาตะเพียนนะ มาให้พวกเจ้าเบิ่ง มันเป็นจั่งใด มันคือเป็นจั่งซี้บัด เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องมีจักมาจักโตแล้ว โอ้ นกอีหยังคือโตใหญ่คักแท้ พุ้น นกกระเจ้าแถวนี้มันก็เป็นสีดำๆ ผมก็เลยงงๆ อยู่ มันนกอีหยัง คือนกกระเรียนบ่ มันนกกระเจ้าอยู่แถวบ้านมันคือสีขาว อันนี้เป็นสีออกน้ำตาลเทาๆ เขาดำๆ จังใด โตใหญ่ๆ บรรยากาศดีครับผมมื้อนี้ ลมเย็นสบาย นี่แหละครับความสุขของผม ผมบ่ได้นั่งอยู่บ่อตกปลานี่ ผมนั่งอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นก็ได้ สบายใจ มาลุ้นปลากันต่อ อุ้ย <laughs> ปาด วัดบ่ติดวันนี้แหม ผมละงงคือกัน ความสุขใครความสุขมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือความสุขของผมนะ วันหยุด ขอได้ออกมาอยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงนก ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย แต่วันธรรมดาเฮาก็อยู่กับผู้คนมากมาย แล้วก็ โอ้ อยู่ซุมื้อหลายมันก็เบื่อครับ โดนๆ หยุดเทื่อผมก็อยากออกมาแบบนี้แหละ ผมมัก มันเงียบเงียบ มันสบายใจ ตาก็เหลียวเบิ่งน้ำ ฟังเสียงนก เสียงลม ไผสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่ครับผม คนเฮามันคิดบ่คือกันเนาะ สุขไผสุขมัน มักไผมักมัน อยู่กับธรรมชาติ มันแบบมันสบายใจดีนะครับเนี่ย ได้ฟังเสียงนก เสียงสายลม ดูคลื่นน้ำ อยู่กับคนเยอะก็ร้อยความ แฮ่งหลายคนแฮ่งหลายความ จั่งเขาว่านั่นล่ะ ปลาหยังเนาะบัดนี้เนาะ อู้ อีหยังผมคือวัดปลาวืดดุแท้พี่น้อง โอ้ แปลกว่ะ <laughs> วัดปลาวืดวืด เดี๋ยวสิเอาบักบิ๊กๆ ให้เอฟซีเบิ่งก็บ่ได้ ไม่ วัดไม่โดน เออ เพียนใหญ่ตึงๆ มือจักเทื่อเนี่ยเปียง เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ ละเซ็งเป็ด เฮ้ย